สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันพนิดา โกพิทักษ์พงศ์ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามดูกันค่ะ ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย โดยมากจะเกิดได้ในบริเวณจังหวัด พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ระหว่าง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส เรามาดูคลื่นลมกันค่ะ ในบริเวณทะเลอันดามัน คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน